ในกรณีที่หางแย้เขาร่วงลงไปหมดแล้ว เหลือเฉพาะก้านขั้วของดอกนั้น เราพยายามเก็บไว้ว่านานไปแล้วเขาจะพัฒนาการไปอย่างไรนะครับ จากกรณีขั้วนี้นะครับ เมื่อหางแย้เขาร่วงหล่นไปแล้วได้ประมาณเกือบ 2 สัปดาห์นะครับ ปรากฏว่าเขาจะแห้งเหี่ยวไปเอง เวลาเราใช้มือจับนิดเดียว อันนี้ขั้วนี้เขาก็จะหลุดออกมานะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือธรรมชาติของ ขั้วในการที่ไม่มีลูกทุเรียนให้เขาเลี้ยง เขาก็จะทำการสลัดออกไป แล้วก็มีการแตกแขนงใหม่ออกมาชดเชยอยู่จุดนี้นะครับ และแขนงใหม่ที่ออกมานี้เราก็จะปล่อยไว้ไปเลยให้เขาพัฒนาไปกลายเป็นใบ ของเขาเองนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ อีกไม่นานจุดที่เขาจะหลุดก็จะเป็นบริเวณแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกไป เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะพัฒนาไปเป็นแขนงต่อไปนั่นเองสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ หางแย้เขาหลุดร่วงไปในช่วงที่เจอฝนตกลงมาในช่วงที่ เป็นหางแย้ขาวๆได้ 2 วันเท่านั้นนะครับ ฝนตกมา 2 วันเขาก็ร่วงไปนะครับ